แล้วก็อีกหนึ่งทีมที่ตามหลังจ่าฝูงหนึ่งแต้มก็คือแมนซิตี้ครับ ทีมอันดับสองอ้อใครดีล่ะแมนซิตี้ช่วยกันช่วยๆกันแล้วกันเนาะ
ช่วยๆ
ช่วยๆ
ผมว่า
กันเทรนเขาหน่อย
กันได้
ช่วยๆกันแล้วกัน ก็สำหรับแมนซิตี้เป็นทีมหนึ่งที่รู้สึกว่าไม่รู้จะพูดอะไรเลยอะมัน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 คือในเกมที่ด้วยความที่เราอาจจะไม่ได้ดูในเกมที่เขาเล่นไม่ดีด้วยครับ มันเลยทำให้เราพูดยากมาก คือทุกครั้งที่เปิดไปดูอะมันมักจะเป็นเกมที่ซิตี้แม่ง <laughs> ทะลวงไส้แตกอยู่เสมอ ซึ่งเราก็แบบ เออ แล้วแล้วยังไงวะเนี่ย เราจะต้องแบบ เราต้องหาจุดอ่อนของของแมนซิตี้ยังไง ในเมื่อแบบ อ่ะย้อนกลับไปเนี่ย เกมล่าสุดชนะวูฟ สามศูนย์ ใน ยู ซีแอล
อืม
ชนะดอร์ทมุนด์ สองหนึ่ง ในเซเอ่อใน
อืม
ยู ซี แอล ชนะเซบีย่า สี่ศูนย์ ถ้าแย่จริงๆก็คือเกมที่แบบเสมอกับแอสตันวิลล่า
อืม
หนึ่งหนึ่ง เพราะหลังจากนั้นก็ชนะ หกศูนย์ ชนะคริสตัลพาเลซ สี่สอง อย่างเงี้ย คือยังไงอ่ะ คือให้กูทำยังไง มึงบอกกูสิ คือแบบผมก็แบบ ผมไม่รู้จะพูดอะไรในในในทีมทีมพันนี้เลย คือมันแบบ เออ มันฟอร์มมันก็โอเคมาโดยตลอดนะพี่นะ เอาจริงๆแล้วอ่ะ ก็จะมีเกมกับนิวคาสเซิลที่อาจจะหลุดๆไปบ้าง
ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าต้องตัดเกรดต้องอะไรกันจริงๆอ่ะ
อืม
เหมือนเราต้องมานั่งหาจุดอ่อนของซิตี้อ่ะ ถ้าถามผมผมว่ามันก็ไม่ใช่ไม่มีหรอก แต่มันก็จะเป็นเรื่องที่พื้นฐานของมนุษย์เข้าใจอ่ะ คือการที่คุณเป็นทีมที่เล่นเกมบุกเยอะๆ เวลาคุณโดนโต้กลับก็จะต้องมีความผิดพลาดเกิดขึ้นบ้าง ซึ่งมันแบบมันเป็นเรื่องที่เราแบบคุ้นชินกับการกับการพูดกันไปแล้วอ่ะ กับการได้เห็นแบบนั้นไปแล้ว เหมือนลิเวอร์พูลเล่นเล่นไลน์สูงมากๆ ซิตี้ก็ทำแบบนั้นเหมือนกัน เพียงแต่ว่าในจังหวะของการเสียประตูต่างๆเนี่ย ซิตี้อาจจะเสียน้อยกว่าลิเวอร์พูล และซิตี้อาจจะยิงประตูได้มากกว่าลิเวอร์พูล มันก็เลยทำให้พวกเขาตอนนี้อยู่อันดับที่สอง แล้วก็เก็บชัยชนะได้เรื่อยๆ เพราะว่าเกมรุกของพวกเขามันครบองค์ประกอบทันทีเมื่อมีเอร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์เลยครับ เพราะว่าฮาแลนด์ล่าสุดผมทำคลิปเกี่ยวกับการเปรียบเทียบระหว่างฮาแลนด์กับเอ็มบัปเป้ สถิติบอกชี้ชัดมากว่าเอ็มบัปเป้แม่งมีส่วนร่วมกับทีมเยอะกว่าฮาแลนด์
อ่าฮะ
แต่สถิติที่ลงลึกไปกว่านั้นคืออ่ะฮาแลนด์เนี่ยสัมผัสบอลน้อยมากๆ
อ่า
เป็นนักเตะคนที่ สองร้อยห้าสิบหก ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ หมายถึงว่าถ้าเรานับตอนนี้ที่เล่นกันไปอ่ะฮาแลนด์สัมผัสบอลน้อยที่สุดเป็นอันดับ
อ่า
สองร้อยห้าสิบหก นั่นแปลว่าน้อยมากนะ ผมจำได้ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าครั้ง แต่สิ่งที่ฮาแลนด์ทำได้เหนือกว่าคนอื่นคือทุกๆ สิบสาม ครั้งในการที่ฮาแลนด์สัมผัสบอลมันจะเป็นหนึ่งประตูเสมอ นี่คือความแบบบ้าระห่ำของฮาแลนด์น่ะ มันคือความบ้าระห่ำของซิตี้อ่ะ แล้วเราก็รู้สึกว่านี่คือสุดยอดของทีมในนี่คือโมเดลของทีมที่ที่ perfect ที่สุดณตอนนี้ อืมแม้ว่าอันดับเขาจะอยู่รองอาร์เซนอล
อืม
แต่ผมว่าปัญหาของซิตี้ดูมีน้อยกว่าอาร์เซนอลนะ พี่เบนซ์มองยังไง
เออสำหรับซิตี้ต่อจากเกมเมื่อกี้เลยนะ คือฮาแลนด์เนี่ยเขาไม่ต้องจับบอลเยอะหนึ่งปัญหาที่ควรจะมองว่าฮาแลนด์มาเล่นพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะมีอาการบาดเจ็บเข้ามารบกวนมากน้อยขนาดไหนหรือเปล่า คือให้มองว่าตอนอยู่กับดอร์ทมุนด์เนี่ยเขาเล่นแบบหนึ่งมาอยู่กับซิตี้เล่นแบบหนึ่งนั่นคือเขาต้องแบกเองลากมาเองกระชากมาเองฝ่าโดนตีนโดนไล่เตะมาอะไรอย่างนั้นมาแต่อยู่กับซิตี้บอลมันคือระบบครับคุณไม่ต้องได้บอลเยอะแต่คุณเป็นที่จบสกอร์มันมีสถิติมาเนี่ยฮาแลนด์เนี่ยในฤดูกาลนี้ไม่แน่ใจว่าในเฉพาะพรีเมียร์ลีกหรือว่าทั้งหมดนะ
อืม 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 อืม
สี่สิบทุก สี่สิบเจ็ด นาทีจะมี หนึ่ง ประตู เพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้เห็นเลยว่าคุณไม่ต้องมีส่วนร่วมกับเกมเยอะหรอก แต่คุณจะทำประตูได้ แล้วฮาแลนด์ก็
อืม
happy กับสิ่งนี้ด้วย เพราะนี่คือหน้าที่ของกองหน้าครับ
อืม
คุณคุณจะต้องการเป็นอะไร คุณจะเป็นซือภาษาหรอ คุณต้องการทำทุกอย่างหรอเอาถูกไหมมันไม่ต้องเป็นแบบนั้น
<chuckles> อืมอืม
ในเมื่อองค์ประกอบมันมีอยู่แล้ว คุณมีคนป้อนแล้ว
เออ
คุณมีชงให้แล้ว คุณก็มีหน้าที่ยิงเข้าไป
จริง
ยิงเข้าไปดิ ตอนนี้คู่แข่งของฮาแลนด์คือโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ เอาจริงผมว่าเขาต้องมองอย่างนั้นอยู่แล้ว เพราะว่าเขามองไปถึงนู่นแล้วดาวซัลโวของยุโรปเลยสองคนนี้ต้องมองแข่งกัน
อืมอืม
ในเมื่อเขายิงได้ทุกอย่างโอเค ทุกอย่างจบ แต่ปัญหาของซิตี้ผมว่าทุกคนก็ทราบครับ คือเกมรับ แต่ก็เพราะอะไร
อืม
เพราะเกมรับเขายังอยู่กันไม่ครบ เรามารอดูว่าเมื่อไหร่ที่ซิตี้นักเตะแบบเริ่มอยู่ตัวแล้วก็เสถียรกันได้เป็นผู้เล่นตัวจริง
อืม อืม
ตอนแรกคนที่บอกว่าไออาคานจีอ่ะอาคานจีอ่ะ
อืม
โคตรกากเลยอยู่กับดอร์ทมุนด์เพราะอะไรดอร์ทมุนด์ถ้าคุณไปดูบุนเดสลีกามันยืนลายสูงมาก
อืม
บอลมันบุกแบบมันไม่เล่นเกมรับเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยโหยับ แต่พอมาเล่นนะครับกับแมนซิตี้แม่งเล่นดี เอาสิ แม่งเล่นดีด้วย คนแบบโอ้โหโอ้โหแม่งคุ้มเลยแฟนซิตี้บอกโหสิบหกล้านนี่แม่งคุ้มมากเลยนะอาคานจีเนี่ย เพราะฉะนั้นครับเรามาเห็นแล้วว่าถ้าหลังเขากลับมาโอเค ต่อให้เขาอยู่อันดับสองในตอนนี้นะแต่ผมเชื่อว่าแฟนอาร์เซนอลรู้สึกว่าโหอันดับสองกูคือแมนซิตี้ว่ะนี่แม่งคือแมนซิตี้อ่ะแมนซิตี้แม่งพร้อมจะตบแล้วก็ยิงใคร
อืม อืม
คือถ้านับเรื่องของลูกได้เสียถ้าเจอกับแมนซิตี้คือจบอ่ะแต่อีกหนึ่งจุดอ่อนของแมนซิตี้นะจะใช้ว่าเป็นจุดอ่อนได้ไหมอ่ะถามว่าแบบไม่ค่อยอุ่นใจแล้วก็คือเอเดซอนโมราเอสมันเป็นอีกหนึ่งคำถามเหมือนกันนะว่าเอเดซอนดีมากๆที่จะอยู่ในซิตี้หรือเปล่าคือเรารู้แหละว่าเขา
อืม อืมดีพอไหมอย่างเงี้ยเหรอ?
ใช่ คือไม่ได้บอกว่าไม่ได้แย่นะ
อืม
ไม่ได้บอกว่าจะแย่ แต่คิดว่าทีมอย่างซิตี้เนี่ยน่าจะมีประตูที่ดีกว่านี้
เออ
เอาจริงๆคิดนี่อันนี้ส่วนตัวในมุมส่วนตัวเขาสิ่งหนึ่งที่เป๊ปชอบเขาเพราะว่าเขาเล่นบอลกับเท้าได้ แต่มีความรู้สึกว่าที่มันต้องมีคนที่แบบครบเครื่องกว่านี้คือบางครั้งอ่ะลูกที่แบบลูกเวอร์เอเดซอนควรน่าจะเซฟได้บ้างบางจังหวะเหมือนกัน
อืม
ถึงแม้เขาจะเซฟได้นะ แต่คิดว่าซิตี้ถ้าอยากให้ครบเครื่องมันต้องมีประตูที่แบบโคตรเทพอ่ะกว่านี้อีก
อืม
แต่ผมว่าอย่างหนึ่งที่แฟนบอลได้เห็นนะครับ
อืม
หลังจากที่ฮาลันด์น่ะมาจอมันบูนะ มาถึงพรีเมียร์ลีก ผมว่าที่เบนพูดเมื่อกี้มันไม่เกินไปหรอก
อืม
แล้วก็ผมเชื่อว่าจริงๆแล้วไม่ใช่คู่แข่งกันด้วยนะครับ เพราะว่าเพราะว่าเลวานเนี่ยกำลังจะลงครับ ก็เล่นไม่กี่ปีหรอก ผมว่าน่าจะแบบอยู่ในจุดที่มันฝืนสังขารไม่ไหวหรอก เอาจริงๆท้ายที่สุดนะครับเอ่อ
อืม
ต่อให้เขาจะสามารถเล่นได้ถึง สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็ไม่ได้เท่าเดิมแน่ๆอยู่แล้ว พี่โดยังเห็นเลย เห็นได้ชัดเลย พอ approaching สี่สิบ หรือว่ากำลังเข้า สี่สิบ ปุ๊บแล้วนี่จะแบบ
อืม
มันจะหายไปเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ฮาลันด์เนี่ยเขาคือคนที่จะมาเป็นปรากฏการณ์ที่สุดในวงการฟุตบอลน่ะในตำแหน่งกองหน้าศูนย์หน้าตัวเป้านะครับ ที่เขาทำให้เห็นแล้วว่าเล่นกับพื้นที่เขาก็เล่นได้ดีนะครับ อยู่กับดอร์ทมุนด์มีพื้นที่เขาไปเองได้
อืม
ในขณะที่มาเล่นกับเป๊ป กวาร์ดิโอล่านี่คือหยุดหยุดทุกอย่างนะครับ ประจำตำแหน่งอย่างเดียว ตามระบบอย่างเดียวเขาก็เล่นได้นะครับ แค่รอจบเหมือนที่เกมบอกนะครับ
อืม
ซึ่งมันมันทำให้ได้เห็นว่าอย่างที่ผมเคยพูดไปไลฟ์มาตลอดเลยว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้คือ ทีมที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาสร้างมาให้เป็น systematic เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
คือแทบไม่ต้องใช้ creativity เลยใช้ระบบเกือบจะตลอดเลยนะครับ creativity จะถูกหรือว่าความคิดสร้างสรรค์จะถูกนำมาใช้ในพื้นที่สุดท้ายก็ต่อเมื่อเอ่อคุณเล่นตามระบบเดิมๆแล้วมันเจาะไม่ได้ หรือว่ายังติดอยู่ยังแบบคู่แข่งเขาเล่นกันรับลึกมากๆแบบนี้นะครับซึ่งจริงๆตัวฮาแลนด์ถูกนำเข้ามาก็เพราะปัญหานั้นด้วยว่าเออมึงจะรับลึกแค่ไหนก็ตามแต่กูคือฮาแลนด์อ่ะก็เหมือนลูกที่กระโดด
อืม อืม อืม
tap in กลางอากาศใส่ใครอ่ะถูกไหมที่เหมือน
ที่ลอยตัวมายิงอ่ะ
อันนั้นไม่ได้เออ จำได้ๆ
ลอยตัวอยู่กลางอากาศแล้วแม่งกระโดดวางเท้าแตะบอลเข้าประตูไปนะครับไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่กระโดดชาร์จนะเนี่ยคือต่อให้คุณจะปิดแน่นแค่ไหนก็ตามแต่ซิตี้เขามีคนที่
อืม
service บอลเข้าไปยังจุดนัดพบได้แม่นยำมากๆนะมันก็อันตรายในกรอบเขตโทษมันเพิ่มขึ้นเยอะเพราะฉะนั้นเป๊ปต้องการให้ฮาแลนด์ปักอยู่ในกรอบเขตโทษเป๊ปต้องการให้ฮาแลนด์อยู่ตรงนั้นเท่านั้นแล้วเดี๋ยวบอลจะไปถึงฮาแลนด์เองนะเพราะฉะนั้นฮาแลนด์ก็ทำหน้าที่แค่รอให้บอลมาถึงตัวเองแล้วคุณก็ทำหน้าที่ยิงๆเข้าไป
อืม อืม อืม
<laughs> แล้วมึงเสือกทำได้ดีด้วยนะเพราะฉะนั้นคุณจะหาตัวไหนที่เล่นปักหลักได้ดีเท่าฮาแลนด์ในยุคนี้มันยากมากครับมันเป็นโจทย์ยากเหมือนกันมากๆที่แมนยูไนเต็ดจะต้องเจอซิตี้ในนัดถัดมาเนี่ยนะครับนะแล้วก็
อืม อืม อืม
ต้องมาดูอีกแล้วว่าลิซานโดมาร์ติเนสของเราจะสามารถประกบหรือว่าป้องกันฮาแลนด์ได้ดีแค่ไหนเอาเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจ
อืม